ทุกคนช่วงนี้ AI กำลังมาแรงภาพเกี่ยวกับ AI ผมอยากลองเล่นมั่งให้ AI สร้างภาพในจินตนาการของผมดีกว่า สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ทุกคนเราลองเปลี่ยนแนวบ้างเปลี่ยนจากเล่นเกมเนี่ยเบื่อแล้ว แต่ว่าผมอยากจะลองไปดูว่าถ้าสมมติเนี่ยช่วงนี้ AI กำลังมาแรงเลยนะ อยากกิน AI มันกินยังไง มันกินน้ำจิ้มชุนน้ำจิ้ม สร้างเป็นภาพ AI ที่ในจินตนาการของผมเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้าง เฮ้ย เราเริ่มกันดีกว่าทุกคนครับ ใครอยากจะเล่นนะทุกคนมันมีเข้าไปใน Discord ใช่ไหมทุกคนแล้วก็จะมีชื่อว่ากลุ่มกลุ่ม midjourney ทุกคนอ่ะถ้าเกิดให้เราเข้าไปในห้องที่เป็นทับ new bie นะ H A I L A N D ได้ไหม Thailand ถ้าเป็นอะไรดีอะเอเลียนได้ไหม A L I N E มีเอเลียนแล้วก็ต้องมี G O D เอเลียนผสมอยู่ใช่ไหมผสมอยู่พระเจ้าพระเจ้าอยู่กันนี้ ก็จะมีสายฟ้าได้ไหม Thunder เพิ่ม เอช ดี ก่อน เพราะว่าทำให้ภาพมันชัดขึ้นไง Thailand Alien God Thunder เอช ดี เฮ้ยผมว่าเป็น เอช ดี โฟร์ เค ดีกว่า โฟร์ เค ไปเลยครับ กดจริงๆ start ไม่ได้อะไรอ่ะ เฮ้ยเราได้อะไรดิที่ภาพเนี่ย โอ้โห เอาเฮ้ยเช็ดแค่ ชอบภาพนี้เนี่ยภาพที่เขาคิดก็คือแบบอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยเลยอ่ะแล้วก็เนี่ยคือประเทศไทย ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นเอเลี่ยนผสมกับพระเจ้า และสายฟ้าที่ลงพื้นนานะคิดว่าถ้าเกิดสมมุติเราเอาแบบเป็นอวกาศ แต่ว่ามันไม่ต้องเว้นวรรคกันใช่ปะ Space T H A I อวกาศในประเทศไทยรถติด Traffic Jam yeah เป็น Space ไทย Traffic Jam คิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนเอาเป็นนี่ดีกว่าจิรานนท์จะมีไหมถ้าผมสมมุติผมกดเนี่ย จิรานนท์จะมีไหมเฮ้ยขึ้นด้วยอ่ะทำไปเล่นไปเล่นทำไปเล่นไปโอ้ยดูดิโอ้โหเฮ้ยไปเจอโอ้ยคลิปผมมันโคตรเยอะเลยนะเนี่ยนำไปเล่นไปใครยังไม่กด sub กดไป sub ด้วยนะครับผมช่องจิรานนท์นะ Space ไทย Traffic Jam อารมณ์แบบว่าประเทศไทยที่อวกาศที่มีรถติดเราก่อนแล้วกันนะใจเย็นนะ เล่น soccer ก็คือเล่นบอลกับเมสซี่ โฟร์ เค โฮโฮโฮยโอ้ยโคตรสวย เฮ้ยอันนี้มันได้อ่ะ คือแบบเหมือนปราสาทที่ประเทศไทยอ่ะเหมือนแบบเหมือนวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันออกนอกนอกโลกไปเลยอ่ะคือเรือใช่ไหมหรือว่ารถเฮ้ยมันได้จริงนะ อันนี้คือเส้นขอบฟ้าน่าจะเป็นเส้นเกี่ยวกับนอกโลกเซเว่นมันเนี่ยแต่ภาพนี้มันมีความคุ้นๆว่าใครเคยเรียนนี่ป้าที่มันเป็นเอานักเรียนวันนี้เราจะสอนวาดภาพนะองค์ประกอบของภาพก็เริ่มจากการขีดเส้นไปก่อนเลย แล้วก็ทำเป็นภูเขาหนึ่งลูกนะจ๊ะสองลูกนะจ๊ะทำเป็นพระอาทิตย์ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็มีแม่น้ำลงมา <laughs> ต้นไม้ด้วยนะ มีบ้านหนึ่งกระท่อมหนึ่งหลังก็ได้นะมันจะเป็นแบบตัวทีบวกไป แล้วมันดูรูปนี้นะ เส้นองค์ประกอบของบ้านก็จะมีทางน้ำนะ นี่ก็มีรถติดหน่อย มีภูเขา มีพระอาทิตย์ <laughs> เหมือนกันเลยไม่ต่างกัน เฮ้ยผมขอดูกับชาวบ้านมั้งดีกว่า อันนี้เขาพูดว่าอะไรมั่งอะเดี๋ยวขอสแกนหน่อยสิ นาฬิกาเดินเร็วจนแทบแตกเป็นชิ้นเล็กน้อย เฟืองปลิวว่อน ควันไฟลงภาพยนตร์ contrast สูง ดราม่า มุมมองระยะไกลด้วยมุมมองที่แข็งแกร่งภาพเหมือนจริง นี่เห็นไหมนาฬิกาแตก อ๋อโดนัลด์ทรัมป์ <laughs> โซนิก เฮ้ยแต่มันทำได้ดีจริงนะ เฮ้ยมันจะมีลุงลุงของเราไหมนะเคยดูช่องผมมั่งแล้วรู้จักเกมกราฟวอลกราฟวอลลงไปเป็นภาพแล้วจะเป็นยังไง G R A P H W A R ป่ะกราฟวอลอ่าเอาเป็นอะไรดีกราฟวอลกับ math ใช่ไหมคณิตศาสตร์เรื่องไหนเป็นความรู้หน่อยก็มีกราฟวอล math ฟิสิกส์แล้วก็อีกอันนึงขอเป็นอะไรดีกว่า สูตรไป formula ไป เราจะใช้เป็นกราฟวอล math ฟิสิกส์แล้วก็ formula ดูที่ว่าช่องแบบผมเนี่ยมันจะภาพจะออกมาเป็นแบบไหน ผมก็อยากรู้นะ ที่เขาไม่ได้ให้เอาภาพตัวเองลง มันจะออกมาสวยแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ผมบอกว่าเลยว่าสวยมาก มันเหมือนจริงนะ โดนัลด์ทรัมป์จับมือกับโซนิก โซนิกดูสูงกว่าวะอ๋อ โซนิกอาจจะยืนบนแท่นไง ฮะ กูได้อะไรอ่ะ กูได้อะไรวะเนี่ย เอ้า กูลืมใส่ เอาแบบง่ายๆแล้วกัน ขออีกทีนะ เป็นเกม G R A P H W A R เกม Graph War ลองดูดิว่าจะใช้ได้หรือเปล่า โอ้โห ภาพนี้สวยมากเลยครับผม นี่ภาพที่จินตนาการอย่างลึกถึง หนึ่งร้อย เอาไปไหนแล้วเอาอยู่นี่ ไม่น่าจะมีนะ เอาเป็นแบบแมวไทยได้ไหมเอ่อ T H A I L A N D Thailand Cat เอาผมคิดว่ามีแมวสีส้มมาอ่ะทุกคนลองดูแล้วคอมเมนต์ออกก่อน มีแมวสีส้มหรือเปล่า เช็คเคก็ถือว่ามีความสวยงามนะ เป็นรูปแมวที่แต่งองค์ทรงเครื่องแบบไทย แมวไทยก็จะเป็นทรงแบบไหนอ่ะจะเอาผมคิดว่าทรงแบบเนี้ยผมไม่เคยเจอทรงแมวอย่างนี้นะ อันนี้เคยเจออยู่แต่ว่าผมคิดว่าเมืองไทยน่าจะเป็นทรงเนี้ยหรือไม่ก็ทรงเนี้ย Thailand Cat ทำไมมันได้ไม่เหมือนกันน่ะ แสดงว่าถ้าเกิดเราพิมพ์อะไรลงไปมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมเอาแบบนี้ดีกว่ากำลังนั่งกินส้มตำปาปายาปอกปอกนั่งและกินส้มตำคิดว่าอาจจะแบบได้รูปภาพคนที่นั่งกินส้มตำหรือเปล่า เฮ้ยมันเป็นรูปอาหารเนาะผมรู้แหละ ฉันกำลังนั่งกินส้มตำผมว่าต้องพิมพ์อันนี้มากกว่า เพราะว่าผมอยากได้เป็นรูปคนน่ะแต่มันแต่มันออกมาเป็นฮะเชียดวิทำได้อะว่าผมขอเปลี่ยนก่อนอันนี้คือใครไม่รู้นะ ผมว่ามีคนไหมผมอยากได้คนแบบคนนั่งกำลังนั่งจ้วงอยู่เงี้ยเฮ้ยไม่แน่ <laughs> อะไรครับเนี่ย อันนี้ของเก่านะ อันนี้ของใหม่อันหนึ่ง โอ้แต่ว่าไอ้แดงๆเนี่ยไม่ใช่แตงโมใช่ไหม B A N G K O K Bangkok Future กรุงเทพในอนาคตจะเป็นอย่างไร อยากรู้เหมือนกันนะกรุงเทพในอนาคตจะเป็นอย่างไรเชดเค โอ้โห คิดว่ามีความผสมผสานระหว่างกรุงเทพไหมก็กรุงเทพไม่มีเขาใหญ่ขนาดนี้นะไอ้นี่น้ำท่วมเหรอแต่จะเป็นแบบทะเลสาบทุ่งหญ้าสวาน่า Bangkok เอ้าต้องเป็น G เหรอ delete ความทรงจำก่อน กดไม่เอาเป็น Bangkok ไม่ใช่ Bangkok Bangkok จริงๆของเราจะเป็นแบบไหนเชดแค่ เสมือนจริงไหมคือประเทศไทยเขาไม่ได้สร้างตึกเป็นรูปทรงแบบอย่างนี้มันไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าโบสถ์หรือเจดีหรือวัดภาพจำตึกก็ต้องเป็นโบสถ์หรือวัดอย่างนี้เหรอมันไม่ใช่ป่ะไอ้มีแสงเลเซอร์ออกจากวัดด้วยนะแต่ว่าเหมือนนะทุกคนใครเคยอยู่แถวแม่น้ำเจ้าพระยาอ่าแบบประมาณเนี้ยเนี่ยในทรงแม่น้ำเจ้าพระยาเลยอันนี้จะเป็นภาพ AI หรือเปล่าใช่ไหมอ่ะนี่ภาพ AI เหรอเฮ้ เราลองมาดูว่ามันจะเป็นออกมาในรูปแบบไหนกับ World Cup Champion ดูดิว่าประเทศไหนจะได้เออกูก็คิดว่าอาจจะมีแล้วกันอ่ะลองดูแบบว่าแบบดูโง่ๆแล้วกันเผื่อจะมีไอ้ธงสีอะไรเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้มันเหลือกี่ทีมอ่ะตอนนี้มันเหลืออยู่ประมาณสี่ทีมสุดท้ายฝรั่งเศสกับโมร็อกโกกับอาร์เจนตินาโครเอเชียเนี่ยสีฟ้าขาวแดงใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มันเป็นฟ้าเหลืองฟ้าฟ้าขาวแดงอันนี้มีว่ะมันมีประเทศอะไรวะนี่นะโมร็อกโกไหมคล้ายๆไหมกูก็เพ้อเจ้อไปได้สำหรับคลิปนี้ทุกคนครับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจิรานนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงเนี่ยไว้ตามเวลาคลิปนี้ผมขอมาแบบชิลๆสบายๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม